สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับพี่น้องผม เจอกันอยู่บ้านตอนเช้าครับเช็คนกฝึกนกต่อดู นะครับ ตอนเช้า โอ้ย เจ้าสิงหา นะครับนกฝึก เอามาจาก อเนกนาโคกหินแห่นะครับโอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยนู่น นะครับ ขนร่วงขนปีก โอ้ย ขนร่วงนะครับพี่น้องครับผม ขนปีกขนตัวร่วงอีกแล้วนกกำลังจะไล่ฝึก นะครับผม อย่างนี้ต้องพักแล้วครับผมต้อง ทำไว้ก่อน คือด้วยบรรยากาศด้วยแหละนะครับพี่น้องบรรยากาศบางวันก็มีฝน บางวันก็หนาวนะครับทำให้การปรับสภาพของนก หรือมันจะผัดก่อนถ้าผัดก่อนก็ดีนะครับ ช่วงฝนลงนี่จะได้เล่นนะครับ ช่วงมีนาจะได้เล่นนะครับปลายมีนาเงี้ยได้เล่นนะครับถ้าเผื่อ อาจจะเป็น น่าจะเป็นแซมนะพี่น้องครับคงจะไม่เป็นผัดใหญ่นะครับน่าจะเป็นถ่ายแซม นะครับ กำลังจะได้ฝึกเจ้าสิงหา ขาดแต่อ่างนะครับนกตัวนี้นะครับคารมครบ นะครับ สนับปีกเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้อง นกตัวไม่ใหญ่หรอกครับเคยตัวนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับพี่น้อง ตะสวยนะครับใช้ได้นะครับผมเอาออกไปฝึกไปต่อ ไปเล่นก็ติดเฉลยมานะครับผมไม่ได้บังคับมากนะครับไม่ได้ฝึก บังคับมันมากนะครับก็ไปเรื่อยๆก่อนนะครับนกใหม่ถือว่าเป็นนกใหม่ถือว่าเป็นนกฝึกนะครับพี่น้องครับผม นะครับเอาไปดูช่วงเขาคึกหน่อยนะครับแต่ช่วงนี้ก็ยังคึกอยู่ไปดูตอนเขาคึกนะครับแล้วก็ ไปตามตัวหมาย นะครับไปตามตัวหมาย ในกรงรวมดูว่าจะเป็นของใครนะครับตัวหมายมีตัวหมายตัวหนึ่งนะครับในกรงรวมนะครับไปพี่น้อง ไปชมครับ นะครับพี่น้องครับ ก็ จะมาจับนกนะครับ จับตัวไหนเนาะเนี่ยเนาะโอ้นี่ครับ นี่ตัวนี้ครับพี่น้องครับผม ตัวนี้เลย ขี้ติดหางเนี่ยครับตัวขี้ติดหางเนี่ย นะครับตัวขี้มี
เอาสีขาวเนาะ
นี่
เบอร์
เนี่ยลุงตัวขี้ติดหางนี่นะลุงนะ
093
093สีขาว เนี่ยลุงตัวขี้ติดหางเนี่ยลุง นะครับ
หากุญแจก่อน
เนี่ยทำไมถึงจับไว้
เดี๋ยวมันจะจำยากลงพลันนานๆไปแล้วขนมันนั่นมันจะจำยากใช่ไหม
ลุงครับหวัดดีครับลุง
ครับสวัสดี
นะครับ
เรากำลังจะอันนี้หากุญแจก่อน
ได้ยินข่าวว่า เซียน เทียนดัดนะครับ เซียนเทียนดัดเชียงนั้นไปเลาะนะครับผม ไปเลาะ
เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้นะครับ ก็ ผมไปกับลุงรัฐวันนั้น เป็นเฉลยของเจ้า
จัด ซะ
เมืองชัย
หา ในเมืองไทยเนาะ
นะครับเอาเมืองชัย นะครับนี่นะลุงขี้ติดหางเนี่ยลุง
ฮะ
นี่ไอ้ขี้ติดหางเนี่ย ลุงเห็นไหม
ดีๆก่อน
ข้างล่างนะนี่ เนี่ยลุง เดี๋ยวเนี่ยลุงเนี่ย
นะ
เนี่ย
จะออกตัวนี้
ฮะ
มันจะออก
โอ้โห
ดูไว้ เลยดูก่อน นิ่งก่อน
เห็นไหม ลุงเห็นยัง
ยัง
นี่
ไอตัวเข้าไปมุมนี้ออกก็นี่เหรอออกก็นี่เหรอ
ฮะ
ตัวออกก็นี่เหรอ ไม่ใช่นะ ดูดีก่อน
ดูดีๆนะครับผม ขี้มันจะติดหางหน่อยนึงนะลุง
ตัวบนนู้นก่อนนู่นบ่
ลุงเห็นยัง
ไม่เห็นนี่ป่ะนี่เหรอ
นี่เนี่ย
ที่บินขึ้นนี่เหรอ
นี่ใช่ครับผม
ที่บินขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ไอ้บินขึ้นเมื่อกี้นี่แหละ ทำไมมันจะมีบัวแต้มสองเส้นไงลุงเราจะมาดู
นี่เหรอตัวนี้เหรอเนี่ย
ใช่ตัวนั้นแหละ ตัวนั้นแหละลุงนี่เนี่ยตัวนี้แหละ
ใช่ไหม
นี่แหละ นะครับเอามาดูชัดๆก่อน
ดูชัดๆก่อนใช่ไหม
ครับดูชัดๆก่อนจะค่อยได้มาร์คขาไว้ นะครับพี่น้องครับผม ตัวนี้จานบอยนะครับจานบอยนกเขาใหญ่ เขาไปตามนะครับผม เขาไปตามบอกตามอยู่2 ปีจานลี่ว่างั้น <laughs>
ใช่ไหมดูก่อน
อ่ะ
ใช่ไหมดูก่อน
ใช่ไหมดูชัดๆนะครับ
นี่ป่ะ
ใช่ไหมลุง มันจะมีบัวแต้มอยู่เส้นหนึ่ง
ใช่ไหม
เอาออกมาดูก่อนลุง
อืม ไม่ใช่เนี่ยไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย
นี่ไง
ใช่ไหม
นี่ไง นี่ไง ครับนี่ไง
อ๋อนี่เหรอ
ครับเส้นหนึ่งมันเป็นเส้นยาว
อ๋อ
เส้นหนึ่งมันเป็นเส้นยาวมันหลุด
หลุดไปใช่
ครับเส้นหนึ่งมันเป็นเส้นยาวมันหลุด
ชัวร์เลยใช่ไหมเนี่ย
ชัวร์ ชัวร์ครับชัวร์ ไหน ขี้ติดหางใช่ไหมนั่นน่ะชัวร์ ชัวร์ เออ ชัวร์นะครับเดี๋ยว mark ไว้ให้เซียนบอย นะครับเดี๋ยวลุงรัก mark ไว้ให้มาเสียค่าตรงซะดีๆ
อืม
นะครับ ใช่
แข้งไปดูแข้งดิ
ใช่ใช่แข้งมันจะเป็นแข้งพันลำรู้ไหม ลุงลองเอาใส่ตัวนี้ดูลุง ลองเอาใส่ตัวนี้ด้วยนะ ลองเอาใส่มันดิ มันคูไหมลุง คูไหม ยกมือหน่อยลุง เออแหละลุงเลี้ยงแบบธรรมชาติตัวหนึ่งครับผม
เออใช่ใช่ใช่
ใช่แข้งที่บอกว่า
ใช่ใช่
มันเป็นแข้งพันลำนี่ลุงผมบอกว่าอย่างนี้
เออเออ
ตรงตัว
โอเคเลยเอาปอกไข่ใส่ไปเลย
เอาปอกไว้เลย ครับผมใส่ปอกไว้เลย
อ่าปอก
ปอกสีขาว นะครับ ปอกสีขาว
660063ไอ้093แกะไม่ออก
นะครับมีดียังไงไม่รู้นะครับจันบอยบอกว่าตามมา2 ปีเนี่ย
อืมแกะไม่ออกตัวนี้
เสียงเล็กนะลุงเสียงเล็กนะ
เนอะ
เออโอ้เนี่ยเสียงเล็กแน่นอนล่ะเนี่ยดูจมูกไม่มีเนี่ย ดูจมูกหมอนไม่มีเนี่ยเสียงเล็กแน่นอน นะครับ
บอยก็บอกเสียงเล็กเหรอ
ใช่เสียงเล็ก เล็กหองหอง
เอาตัวใหม่ดิหังเอาอันตัวใหม่ให้เออนี่ตัวละเอาตัวนี้ก็
นี่ไงลุงที่ผมว่านี่เห็นไหมนี่ นี่บัวแต้มมันมีบัวแต้มเนี่ย
บัวแต้ม มันมีหลุดเส้นหนึ่งอ่ะ
ใช่มันมีหลุดเส้นหนึ่ง
ปลายดำๆที่แรกยังว่าบัวดำเลย
นะ ใช่ที่แรกเรายังว่าบัวดำไง
นี่มันปลายมันเนี่ย
ใช่ปลายมันมี อ่ะ ชัวร์จานบอยเนี่ยมีบัวแต้มด้วยเนี่ย เนี่ยเสียงน้อยๆแหละเนี่ย เออ
ใช่เลยแข้งตัวนี้ที่ว่านกอายุยังไม่เยอะอะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ไปเข้าไปอยู่กรงเหมือนเดิม
ใช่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 
เข้าไปอยู่กรงเหมือนเดิมไป
ไปเอา mark ไว้แล้วตอนเนี้ย mark ไว้แล้ว มาเอาเลย นะครับมาเอาเลย จานบอยโอ้ บอกว่ามันมีดีบ่นกตัวนี้
เก็บหางดีด้วยนะเนี่ย
เจ็บหางดีลุง เจ็บหางดีอยู่ นะครับ <laughs> เอา
ตามมาเยอะเลยนะจะเป็น บอยตามมาเยอะเลย
ตามบอกว่าตามมา2 ปีว่างั้น ตามอะไรนักหนาเราไปนั่งไปแป๊บเดียวเนาะ
แล้วติดโดดทีเดียวด้วย
<laughs> เออโดดทีเดียวด้วย
โดดทีเดียวเลยลงเลย
บอกว่าตัวแทงน้ำผมตามมา2 ปีแล้วอาจารย์ว่างั้น
เออ
เก็บไว้ให้หน่อยนะบอกว่าก็เลยมาอ้าวบอก เหรอ
ไปทางไหนตัวนั้นบินไปไหนแล้ว
เอาครับจานบอยมาเอาเด้อ มาเอามาเอามาเอา mark ไว้ให้แล้ว ใส่ปลอกขาไว้ให้แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องสั้นๆนะครับ มา mark ตัวไว้ให้เซียนบอยนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมครับผมกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับ คลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับผม